เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับช่วงผู้กล้าท้าบวกของเราในวันนี้ครับสำหรับผู้กล้าของเรานะครับ คือน้องแทนนะครับ ส่งอเล็กซิส Sanchez นะครับปี 14W นะครับ มาขึ้นบวก 6 นะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ย เราเคยตีกันไปแล้วนะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ5บวก3เหมือนกันด้วยนะ <laughs> มาดูว่า รอบนี้จะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ สูตรตามใจพี่นะครับ จัดไป เหมือนเดิมนะครับ ชนกัน 5 ทีแต่ว่า มันจะไม่แตกเหมือนเดิมนะครับมา ชนครั้งที่ 1 ครับ ชนครั้งที่ 2 ครับ ชนครั้งที่ 3 ครับ ชนครั้งที่ 4 และ ชนครั้งที่ 5 ครับอเล็กซิส Sanchez 14W ขึ้นบวก 6 มาไหม ขบวนการทำลายล้างนักเตะ เกิดขึ้นแล้วกู้ 1 <laughs> กู้ได้บวก 1 ครับผม โอ้โห วันนี้จบไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณแล้วกันนะครับ น้องแทนนะครับ ส่งนักเตะมาแหกนะครับ ไม่ได้ส่งมาบวก โอเคนะ ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ